หลายคนนะติดตามอาการค่ะของคุณโป๊ปธนวรรธน์ล่าสุดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเรื่องราวยังไงบ้างคะ
ก็คือมีการแจ้งออกมาแล้วนะคะว่าคุณโป๊ป-ธนวรรธน์นะคะติดเชื้อโควิด -19 ค่ะโดยเรื่องราวนะก็คือทำเอาแฟนๆนะคะเป็นห่วงหนักมากเลยค่ะเพราะว่าล่าสุดโป๊ป-ธนวรรธน์นะคะวัฒนภูติได้ออกมาแจ้งข่าวด่วนว่าเจ้าตัวเนี่ยตรวจพบเชื้อโควิด -19 ขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะโดยโป๊ปนะคะได้โพสต์ข้อความแจ้งลงใน Story Instagram @โป๊ปแซ่บว่าเนื่องจากผมได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด -19 จึงได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR ผลตรวจออกมาพบว่าพบเชื้อโควิด -19 ผมได้แจ้งทุกคนที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วและต้องขอโทษทุกท่านที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับท่ามกลางแฟนๆนะคะที่ส่งกำลังใจให้โป๊ปกันอย่างล้นหลามและก็ขอให้โป๊ปเนี่ยอาการดีขึ้นโดยเร็ววันค่ะ
ทางทีมข่าว WeRNews นะคะ ก็ขอให้คุณโป๊ปนะคะ หายจากอาการป่วยโควิดนะคะเร็วๆวันก็จะได้ติดตามผลงานกันต่อไป
ไวๆค่ะ